อ่าโอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาต่อกันใน part ที่สองกันเลยนะครับ เพราะว่า part ที่หนึ่งนี้แลแบบโอ้โหกระแสตอบรับมาพอสมควรนะครับ แบบมาเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงจะไม่มากไม่มายนะครับ แต่ก็ยังมีคนดูนะครับ แล้วก็อยากให้มี part ต่อๆไปนะครับ ผมเองก็เลยอ่ะรีบมา cast เลยละกันนะครับ เพราะว่าเอ่อตอนเนี้ยมันจะมีอ่าเดี๋ยวรอสักประมาณเก้าโมงนะครับ มันจะมีเทศกาลอยู่ในเมืองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอก่อนอ่าโอเค เทศกาลเปิดแล้วนะครับ ผมมาโอเคเข้าไปเลยนี่นะเป็นเทศกาลอะไรเอ่ยไหนลองอ่านชื่อป้ายแป๊บหนึ่งนะฮะ Stardew นะฮะ Valley อ่าโอเคอุ้ยน่าจะเป็นแบบยังไงเทศกาลแบบสนุกสนานอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะมีโอ้โห มียกกำปั้นด้วยเฮ้ยไอคนนี้คนใหม่ว่ะชึบโอเคเฮ้ยโอ้โหมาจากต่างเมืองแล้วเนี่ยดูดูทรงแล้วนะฮะก็อ่ะมีขายของด้วยโอเคพิซซ่าอ๋อมีอะไรเนี่ยอ้าวต้องใช้เป็นแต้มเหรียญเหรออ๋อเหมือนก็แบบว่าเป็นสวนสนุกให้เล่นเพื่อไปหาโทเค็นมาพอเราได้โทเค็นอะไรเยอะแล้วเนี่ยก็เอาโทเค็นอันนั้นเนี่ยมาแลกซื้อของได้นั่นเองนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นอ่าไหนๆก็ไปฟาร์มเงินมานะมีอยู่ห้าพันก็ขอเล่นหน่อยละกันอันนี้คืออะไรอ่ะต้องให้อยู่ด้านบนใช่ไหมคลิกซ้ายเหรอปั๊บอ้าวแล้วได้แล้ววะอ๋อโอเคคลิกซ้ายใช่ป่ะจึ๊บต้องคลิกขวาก่อนนะครับแล้วค่อยคลิกซ้ายนะฮะแล้วกูกูเห็นตัวละครกูแล้วกูแบบโอ้ยคิดได้ไงว่าดูใส่โบด้วย เวลสิบเอ็ดใส่โบแล้วแบบโอ้ยไอโบอันนี้ผมไปซื้อมาผิดนะครับไปซื้อมาจากบ้านแมวบ้านแมวเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง map เลยอยู่แถวๆนี้นะครับผมมันจะมีบ้านแมวแล้วก็มีเอ่ออะไรวะปราสาทพ่อมดนะครับเนี่ยปราสาทพ่อมดผมไปหามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยก็จะเป็นเอ่อบ้านแมวเป็นรูปแมวเลยฮะเอาไว้ซื้อของพวกสวมใส่หัวนะฮะแต่ไม่กดซื้อผิดนะครับพันกว่าจีนะครับก็เลยได้โบมาอันนึงนะครับผมก็แบบเดี๋ยวมา นะฮะเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับเผื่อหลายๆท่านไม่รู้นะครับตัวละครที่สามารถจีบได้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าซิงเกิลนะครับซิงเกิลอะไรประมาณนี้นะครับแปลว่าโสดอยู่นะแบบกูโสดอยู่อะไรเงี้ยกูต้องการคนอะไรประมาณนั้นนะก็จะมีคำนี้นะแต่ถ้าเราจีบไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่มีพวกป้าแพมเอมิลี่อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็มีประมาณนี้นะฮะตอนแรกๆผมมาเล่นครั้งแรกนะครับไปจีบเอมิลี่นะครับโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับว่ามันจีบเป็นแฟนไม่ได้นะครับแต่มันจะได้ความสนิทสนมเท่านั้นเองนะครับผมก็อ่ามีประมาณนี้ก็จะบอกไว้ก่อนนิดนึงนะส่วนในคนดำคนนี้ก็จะเป็นพ่อของเอ่อมารุนะครับมารุมารูนะครับหรือว่าไม่รู้นั่นเองนะจ๊ะก็มีประมาณนี้โอเคขอเล่นต่อคลิกขวาอ้าวไม่ได้แล้วหรอไหนอ๋อต้องขึ้นแท่นป่ะอ่าคลิกขวาปั๊บอ้าวต้องคลิกซ้ายว่ะชึบโอ้โหได้นิดเดียว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คลิกขวาแล้วก็รอจังหวะก่อนเฮ้ยปึ๊บโอ้โหเต็มแม็กโคตรเท่ โอ้โหยังโหดได้โทเค็นมาหนึ่ง <laughs> ได้หนึ่งโทเค็น จะบ้าตาย ได้โทเค็นเดียวเนี่ยนะ แล้วของแรกต่ำสุดแม่งกี่โทเค็นวะ <laughs> ต่ำสุดร้อยโทเค็นกูจะบ้าตายไหนมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยเอ่ออันนี้เอ้ยนี่คนนี้ผมเองก็ไม่ได้จีบนะเฮลี่เฮลี่อะไรอันนี้ก็อาบิเกลนะฮะน่ารักมากมายนะครับผมลง mod ไปแล้วนะครับผม mod สาวนะครับเห็นมีคนบอกให้ลงนะครับผมลงเรียบร้อยนะฮะเพนนี้ก็นี่น่ารักบ้องแบลนะครับซึ่งตอนนี้ก็รอ mod ตัวผู้หญิงใหม่ๆอยู่นะครับอยากให้มีแบบเอ่อตัวผู้หญิงใหม่ๆบ้างอย่างเช่นเอ่อนมนมแบบนมตูมเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบนมตูมหรือไม่ก็นมแบนเป็นโลลิอะไรก็ว่ากันไปไหนขอเล่นปาเป้าหน่อยดิเล่นได้ไหมโอ้โหจ่าย ห้าสิบ จี มาเล่นเอ้ยจุ๊บยิงเอ้ายิงไงวะ เอ้าทำไงอ๋อกดคลิกซ้ายค้างโอ้ยแล้วมันเล็งยากมากนะเนี่ย คลิกซ้ายค้างแล้วแล้วทำไงถึงจะไปไกลๆอ่ะโอ้โหเอ้ยยากนะเนี่ยเฮ้ยโดนด้วยเฮ้ยเอ้าไม่โดนว่ะอะไรวะ ยิง ยิงโอ้โหไม่ไม่โดนจุ๊บยิงเอ้ยแม่งยิงยากว่ะเอ้ยยิงดิ เฮ้ยจึ๊บโอ้โหต้องชาร์จถอยหลังนะครับได้มาหนึ่งเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยเป็นแถบเลยอ่ะโอ้ยอือโอ้ย combo คอมจอยอือจัดไปรัวรัวเฮ้ยจึ๊บโอ้โหเป็นโบนัสพิเศษเอายิงไม่โดนอีกว่ะ โคตรกลางหนังติ๊กเลย ห้าสิบ จี เลยนะมึงเฮ้ยจึ๊บยิงยิงก็ไปเอ้าไม่โดนอีกเฮ้ยจึ๊บไอ้ขี้ไม่ไม่โดนว่ะเฮ้ยจึ๊บโอ้โหโดนไปหนึ่งดอกอ้าวหมดเวลาแล้ว อะไรวะ ได้สามสิบสองคะแนนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาจะได้เท่าไหร่เอ่ยกี่โทเค็น เออเป็นหกสิบสี่โบนัสทั้งหมดหกสิบสี่ โทเค็นศูนย์ ไม่ให้โทเค็นกูไอ้บ้า โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยจ่าย ห้าสิบ จี อีกแล้วนะฮะเฮ้ยเป็นพนันหรือเปล่า ใช่ไหมมันต้องมีการพนันดิพวกแข่งม้ามีไหมอันนี้คืออะไรอ่ะจ่ายเงินเหรออ่ะครั้งละ ห้าสิบ จี นะฮะต่อหนึ่งหนึ่งไอ้นี่ป่ะหนึ่งลูกบอลป่ะลองดูดิจ่ายไปสองร้อย ปึ๊บได้อะไร <laughs> ได้เป็นโทเค็นนี่ว่ะ <laughs> ลืมอ่านเมื่อกี้เออโตเอาเงินไปแลกโทเค็นนะครับผมก็ ห้าสิบ จี เนี่ยสามารถได้หนึ่งโทเค็นนะครับก็คุ้มไหมก็ก็มันมันมันก็คุ้มนะฮะถ้าสำหรับคนรวยนะฮะแต่ถ้าสำหรับคนจนอย่างผมก็ไม่แลกดีกว่า <laughs> นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่าคุยไม่ได้อ่าคุยได้นี่มา เอ่อให้เลือกสีส้มกับสีเขียวเหรอว่ามันจะไปตกตรงไหนใช่ไหม งั้นขอเอาเป็นเอ่อกรีนแล้วกันนะสีเขียว อันนี้จ่ายเป็นโทเค็นเนาะโอ้โห ปึ๊บใช่ไหมจ่ายเป็นโทเค็นใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้เราเลือกสีเขียวไปนะฮะ ปั๊บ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 ว่าสีเขียวได้แน่นอนหนึ่งโทเค็น winner โอ้โห อย่างผมนี่แม่นอยู่แล้วบอกตรง ไหนสีส้มลงทุนสักหกโทเค็นเลยแล้วกันนะไหนๆก็มีตันละ ผมทายเป็นสีส้มนะครับก็มาลองดูกันนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเขียวหกโทเค็นกู โอ้โหเพิ่งซื้อไปแลกซื้อมาด้วย อันนี้คืออะไรตกปลาจ่าย ห้าสิบ จี อ่า โอ้โหเฮ้ยมีตกปลาเอ้าคะแนนนับแล้วว่ะเอ้ยซึบ ไปจังหวะนี้ จะตกได้ไหมเนี่ยให้นาทีโอ้โหนาทีกว่าเลยเหรอเนี่ยฮิตแล้วฮิตแล้วปุ๊บมามามาโอ้ยแล้วไม่ค่อยเก่งเรื่องตกปลาด้วยอ่ะจึ๊บเอ้ยต้องให้มันอยู่แถบสีเขียวนะครับ อ้าวเรียบร้อยได้หนึ่งตัวโอเคเฮ้ยบับก็ให้มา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 ได้ไปแล้วนะครับผมยี่สิบคะแนนตอนนี้ นะครับผมมาดิกินเหยื่อดิ เอ้ยจึ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปั๊บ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 ขึ้นขึ้นอย่าอย่าหนีปลาอย่าหนีอยู่กับที่ไว้อยู่กับที่ไว้อยู่กับที่ไว้โอเค perfect เฮ้ยจึ๊บโอ้โหสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับตอนนี้บับเขาให้หนึ่งนาทีนะฮะยาวๆเอ้ยเมื่อกี้มันสั่นนี่หว่า ลืมไปว่าถ้าเบ็ดสั่นมันจะไม่มีเอ่อรูปอะไรเอ่ยเอ้ยรูปตกใจขึ้นตรงนี้นะครับปกติมันจะมีรูปตกใจขึ้นนะแต่นี้เราต้องดูว่าอ๋อมันสั่นตอนไหนอ่าโอเคชึบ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 เฮ้ยอย่าไว้หนีอย่าไว้หนีอยู่กับที่อยู่กับที่ไม่นะ เรียบร้อยกี่คะแนนห้าสิบห้าแล้วฮะปึ๊บบับ ต้องจับตาดูดีๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยจะปึ๊บเรียบร้อยติดฮิตมาอย่าอย่าอย่าว่ายไปอย่าอยู่กับที่อยู่กับเฮ้ยอย่าหนีกูจืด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 เรียบร้อยเฮ้อซุบเรียบร้อยเจ็ดสิบสามคะแนนเหลืออีกยี่สิบวิยี่สิบวิเอาละฮะ เฮ้ยจะปึ๊บเรียบร้อยมาบับบับจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยจุ๊บจุ๊บโชเซียนโชเซียนเอ้ยจุ๊บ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 อย่าว่ายหนีอย่าว่ายหนี อย่าหนีเอ้ยเวลามันนับอยู่อย่าหนีดิอย่าหนีอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง อ้ายหนีอ้ายมันหนี เอ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี โอ้โหลุ้น ลุ้นแทบเยี่ยวแตกโอ้โหได้เก้าสิบคะแนนมีโบนัสไหมอ่ามีโบนัสห้าบวกสิบบวกสิบเป็นหนึ่งร้อยแล้วได้โทเค็นหกสิบเย็ดเค เฮ้ยว่าตกปลาดีกว่าไม่ได้ได้โทเค็นตั้งหกสิบเนี่ยตาหนึ่งเมื่อกี้ได้คะแนนหนึ่งร้อยนะครับผมเพราะว่าติด perfect ไปด้วยนั่นเองนะฮะก็โอ้โหได้ต้องหกสิบว่ะแจมแจมแจมอันนี้คืออะไร ซื้อโป่งเหรออ่ะคุยไม่ได้นะครับช่างมันเฮ้ยขายของปะเนี่ยใช่ไหมลุงลุงขายของไหมอ้าวไม่ขายนึกว่าขายอยากจะซื้อไอ้ก้อนอันนี้มากเลยผมไปหลอมแล้วมันไม่ได้นะครับใครก็ได้ช่วยสอนผมทีนะฮะเห็นไปดูเว็บมานะฮะเขาบอกให้สร้างอันนี้นะครับซึ่งผมสร้างไปแล้วและผมเนี่ยก็เอาไปใกล้ๆเอ่อเตาผิงไฟแล้วนะครับแต่ครับเป็นเอ่อ ไอเนี่ยไอ ทองทองแดงไม่ได้นะครับหรือเพราะว่าผมยังไม่มี quest ของทองแดงอยู่นั่นเองนะฮะน่าจะใช่นะเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่เอ่อเป็นบล็อกเงินอย่างเดียวนะครับบล็อกทองแดงยังไม่ได้นะฮะต้องไปทำ quest แน่เลยเนี่ยดูรูปทรงละ <laughs> เออไปนั่งแปล quest ดิกูไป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 จึ๊บอันนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยพ่อมดสวัสดี สวัสดีพ่อมดอ้าวต้องเดินอ้อมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไหนพ่อมดมีอะไรเอ่ย จึ๊บไม่มีอะไรให้เล่นนะอันนี้คืออะไรอะทำนายล่วงหน้าเหรอ โหหนึ่งร้อย จี เลยเหรอเนี่ยอ่าลองดูซิ ชึบเหตุการณ์ล่วงหน้า ไอ ซี ยู room in a room นะฮะฉันเห็นคุณในห้อง room เรียบร้อยหน้ายูแซมกูแปลไม่เป็นแล้วกูจะมาทำนายทำไมนะฮะเฮ้ยมีเรื่องเกี่ยวกับเพนนีด้วยว่ะ เอฟเพนต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆนะฮะเกี่ยวกับเพนนี นะฮะในห้องของเพนนีหรือเปล่า นะครับผมก็อ่ะมีตามนี้นะฮะถือว่ากดกดเสียตังค์เล่นนะฮะแปลไม่เป็นหรอกกดกดไปเถอะ <laughs> คนเราอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำทำนายหรอกนะมันอยู่ที่ตัวเรานะนี่ กูแก้ต่างไว้ก่อนเลยจริงๆแม่งแปลไม่เป็นหรอกจริงๆก็อยากรู้นะฮะแต่เสือกแปลไม่เป็นไม่น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วก็มีอยู่แค่นี้แหละก็มีตกปลานะครับได้โทเค็นเยอะสุดนะครับเอ่อยิงเป้าเนี่ยก็น่าจะได้เยอะนะครับแต่พอดีผมยิงกากนะครับมันก็เลยได้น้อยนะครับผมแล้วอันนี้คืออะไรขายของเหรอชึบอ๋อโอเคถือว่าเอามาโชว์ไว้เฉยๆเฮ้ย ตัวละครใหม่ น่าจะมาจากเมืองอื่นนะครับส่วนของพวกนี้ก็เอามาเอ่อเปิดให้คนที่มาจากเมืองอื่นเนี่ยมาซื้อนะครับเราเองเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะครับเพราะคุยแล้วมันไม่ให้ซื้อเอ่อไม่มีอะไรให้เล่นแล้วก็อ่ะแค่นี้แล้วกันนะ ขอแลกหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างน้อยก็น่าจะได้แลกอันนึงอ้าวไม่ได้วะ <laughs> แม้แต่ sunflower หรือดอกทานตะวันกูก็แลกไม่ได้ นะฮะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะว่าไปอยากได้หุ่นไล่กาวอ่ะแปดร้อย แปดร้อยอือแปดร้อยนี่แบบนานนะนานนะครับกว่าจะได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวรอเทศกาลวันอื่นแล้วกันเพราะว่าอันนี้อัดคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปมันนานนะครับเพราะว่า channel ผมลงได้แค่สิบห้านาที โอเคงั้นก็ขอแค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับเทศกาลนี้แต่ก็เสียดายนะฮะที่เล่นยังไม่ได้เยอะพอนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะรอเอ่อโอกาสหน้านะฮะในเดือนหน้าก็น่าจะมีอยู่ โอเคกลับบ้านก็มืดตื้อๆแล้วก็อ่ะนอนนะฮะกลับบ้านก็มานอนนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากมายจึ๊บเนี่ยเตาผิงผมมีแล้วแต่ยังไม่มีเอ่อไอ้นี่ quest ของมันนะครับเดี๋ยวค่อยทำ quest เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฟาร์ม เฮ้ยนางฟ้า เอ้ยทิงเกอร์เบลหรือเปล่า <laughs> นี่มันปีเตอร์แพนหรือไม่เนี่ยเฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่อย่าบอกว่ามาขโมยของนะเฮ้ย เสกต้นไม้เอ้ยมันเสกให้โตว่ะ อะเสกให้กูอันเดียว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อีทิงเกอร์เบล <laughs> โอ้โหเสกให้เราอันเดียวกูก็ดีใจแทบตายว่ามาทำไมวะ